สุขสบายดี สุขีเจริญพร ญาติโยม มื้อนี้ก็ได้ออกให้งานอีกแล้ว
ใจก็บ่อยากออกแล้ว มันจำเป็น
มันจำเป็นเนาะน้อยเนาะ หลังจากยืมหมู่เข้ามาตั้งแต่เดือนสามเนาะ เอามาเฮ็ด เทพื้นด้านบัด ได้เวลาเอามาคืน ก็คือผ่านไปแล้วถึง ไม่จนหอดเดือนแปดเนาะแต่เดือนสามจนหอดเดือนแปด บ่อยากจะไล่ห้าเดือนผ่านไป ยืมได้ซ้ำคอไล่ญาติโยม บ่อยากจะคิดภาพคือกัน นี่กะ บวชเป็นพระ อยู่วัดอยู่ว่าเขาว่ามันสนุกสุขสำบายเขาว่า ยากปานใดก็ได้ไป แนวบ่เคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ด เออ เลือกดุมน้อยๆลงเด้อ
ดึงมันก็บ่มีแห้งดึงไหนเว้ย
ฮะ
ดึงก็บ่มีแห้งดึงไหน
มีแต่ลั่นซื่อๆนะ กำหนดมาทางนี้ก็ตั้งนั้นดัน โอ้ จูดขี้เหงื่อห่มสายไฟ จะจูดหลายๆหม่องแน่ก็บ่ ทางนี้บ่บ่จูด
ว่ากูว่ามันว่า เอากูบ้าไปขายกูบ้าไปขาย
ครูบาอาจารย์เนาะ มิติใหม่ของครูบาอาจารย์เนาะ
ทางครับเพื่อนปนะ
ไปเลยไปเข้าช่องพุ่น ช่องกลางพุ่น เขาก็ได้เอาหมูหมูปูนเนาะมาส่ง ฮอด สถานที่มันเดา ส่งเข้าไปเด้อ ขึ้นปูนขึ้นทั้งปูนขึ้นทั้งปูน ขึ้นทั้งปูนขึ้นทั้งปูนมันจะเหยียบอันนั้นเขา เอาขึ้นทั้งปูนเอาขึ้นทั้งปูน มันจะเหยียบขอบปูนเขาแตก ตรงกันไปเลย จนหอดซ่องบ้างหมดแล้ว จนเมื่อ อ่ะ หอดมองหอดบอนแล้ว หลังจากนี้เราก็ได้เดินทางกลับแล้ว
หมอนั่นตอนอยู่บ้าน
ฮะ
ย่าจะเป็นบาร์นะ ย่าเนี่ย
มาแต่พุ่นบ่
แม่นให้
คนทั้งนั้นพุ่นน้ำพุ่น
เอาเมียจะเมียเลยเมียละป้าเมียละป้าเมียบาอะไรเนี่ยพอดีแล้วว่าคุยกันแล้ว